ดอริสไปเที่ยวพักผ่อนที่ชายหาดกับเทเรซาเพื่อนของเธอ เช้าวันหนึ่งสองสาวกำลังอาบแดดอยู่บนชายหาด เทเรซาไปร้านกาแฟเพื่อซื้อน้ำมะพร้าวในขณะที่ดอริสไปว่ายน้ำ เมื่อดอริสกลับมา เธอเห็นว่าสมาร์ทโฟนของเธอที่เธอทิ้งไว้บนผ้าเช็ดตัวชายหาดหายไปแล้ว คุณเห็นโทรศัพท์ฉันไหม เธอถามผู้ชายที่กำลังอาบแดดอยู่ใกล้ๆ ไม่เลย ผมหลับอยู่ ในตอนนั้นเองเทเรซาก็กลับมาพร้อมกับน้ำมะพร้าว เธอมองไปรอบๆแล้วรู้ทันทีว่าโทรศัพท์ของดอริสอยู่ที่ไหน ใครเอาไป ผู้ชายคนนั้นนั่นแหละ ก่อนเกิดเหตุ จอบอยู่ทางด้านซ้ายของเขา ตอนนี้มันอยู่ทางด้านขวาและยังมีกองทรายที่น่าสงสัยอยู่ใกล้จอบด้วย ชายคนนั้นคงซ่อนโทรศัพท์ไว้ในทรายโดยหวังว่าจะมาขุดในภายหลัง แทรี่เชิญอลิสเพื่อนของเขาซึ่งกำลังเรียนเพื่อที่จะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปงานเลี้ยงที่ชอนเพื่อนของเขาเป็นคนจัดงานเลี้ยง แทรี่กังวลว่าอาจจะมีโจรในงานปาร์ตี้นี้ อลิสได้เฝ้าดูแขกรับเชิญในงานอย่างระมัดระวัง ในตอนท้ายของงานเลี้ยงเธอบอกแทรี่ว่าใครคือโจร คุณคิดออกหรือเปล่า ชอนคนจัดงานเลี้ยงนั่นเอง ในตอนต้นของงานเลี้ยง แขกคนหนึ่งใส่นาฬิกาข้อมืออยู่บนข้อมือของเขา และผู้หญิงคนนี้ก็มีสร้อยคอที่สวยงาม แต่เมื่อสิ้นสุดงานเลี้ยง นาฬิกาก็อยู่บนข้อมือของชอนและสร้อยคอก็อยู่ในกระถางดอกไม้ นักสืบคาวสันกำลังเดินไปตามถนนแต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงกระจกแตก เขามองรอบๆ และเห็นฝูงชนจำนวนมากมารวมตัวกันใกล้หน้าต่างร้านขายเครื่องประดับที่แตก เจ้าของกำลังยืนตกใจอยู่ข้างใน นักสืบวิ่งเข้ามาหาเขา มีอะไรถูกขโมยไปหรือเปล่า ชายคนนั้นบอกว่าเขาก็ยังไม่รู้ แต่แล้วคาวสันก็ร้องอุทานว่า ขอโทษที ผมต้องรีบไปจับโจร แล้วรีบวิ่งไป เขาเห็นอะไร หน้าต่างร้านถูกทำให้แตกเพื่อดึงดูดความสนใจของทุกคน ผู้คนต่างมองไปทางนั้น และไม่เห็นว่าชายคนนี้กำลังขโมยกระเป๋าสตางค์จากชายในชุดสูท ตอนแรกกระเป๋าสตางค์อยู่ในกระเป๋าของผู้ชายคนนั้น แต่ตอนนี้โจรกำลังวิ่งหนีโดยมีกระเป๋าเงินในมือของเขา ตำรวจสงสัยมานานแล้วว่านายฮอลเป็นคนลักลอบขนส่งของต้องห้ามบนเรือยอชต์ของเขา ในวันนั้นพวกเขารู้ดีว่าสินค้าที่พวกเขาต้องการอยู่บนเรือ เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายคนมาพร้อมกับหมายค้นไปยังท่าจอดเรือที่จอดเรือยอชต์ของนายฮอล พวกเขาตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของเรือยอชต์แต่ไม่พบสิ่งที่พวกเขากำลังมองหาเลย คุณฮอลมองอย่างเยาะเย้ยในขณะที่พวกเขาเดินออกไป ทันใดนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจที่อายุน้อยที่สุดร้องอุทานว่า ผมรู้ว่าสินค้าเขาอยู่ที่ไหน เขารู้ได้ยังไง สินค้าสามารถอยู่ใต้น้ำได้เท่านั้น ถูกห่อด้วยแผ่นป้องกัน และมัดไว้กับสมอ ดูพวกผู้ชายสองคนนี้อย่างตั้งใจ หนึ่งในนั้นไม่ได้อยู่คนเดียว ใครกัน คนทางขวาเขามีแปรงสีฟันสองด้าม ออสติน นักธุรกิจผู้มั่งคั่งนำเอกสารสำคัญมาที่ออฟฟิศของเขา แต่เขามีประชุมและต้องออกไปหลายชั่วโมง ออสตินขอให้เลขาเฝ้าระวังเรื่องน่าสงสัยไว้ คู่แข่งของเขาอาจพยายามบุกเข้าไปในออฟฟิศเพื่อดูเอกสาร เมื่อเขากลับมา เลขาบอกเขาว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี แต่เมื่อชายคนนั้นมองไปรอบๆ เขาก็พบว่ามีใครบางคนเข้ามาในห้องทำงานของเขา ในที่สุดเลขาก็ยอมรับว่าผล็อยหลับไปในขณะที่ออสตินไม่อยู่ นักธุรกิจรู้ได้ยังไงว่ามีคนเข้ามาในออฟฟิศของเขา ตอนนี้ลูกโลกบนโต๊ะของเขาหมุนไปในทิศทางตรงกันข้าม วิลเลียม นักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จกำลังกินอาหารเย็นที่ร้านอาหารราคาแพง มีอยู่ช่วงหนึ่ง เขาออกไปข้างนอกเพื่อโทรหาคนสำคัญ เมื่อเขากลับมา กระเป๋าของเขากับเงินและเอกสารก็หายไป โจรต้องเป็นลูกค้าคนใดคนหนึ่งแน่ๆ เมื่อตำรวจมาถึงก็สอบปากคำทุกคนที่อยู่ในร้านอาหาร เคเรนบอกว่าเธอกำลังเขียนบทใหม่ของหนังสือเธอ พอลบอกว่าเขากำลังรอคิวเข้าห้องน้ำ ดอนน่าจ่ายเงินค่ากาแฟแล้ว และกำลังสวมเสื้อโค้ทของเธอ และโรเบิร์ตกำลังวิดีโอคอลกับแฟน นักสืบใช้เวลาไม่นานในการค้นหาว่าใครคือโจร คุณรู้หรือเปล่า คนร้ายคือพอล นอกจากเขาแล้ว มีคนอยู่ในร้านอาหารเพียงสี่คนเท่านั้น และพวกเขาทั้งหมดก็ยุ่งอยู่ เขาจะรอเข้าคิวห้องน้ำได้ยังไง ตำรวจได้รับแจ้งว่าหนึ่งในอาชญากรที่เป็นที่ต้องการตัวมากที่สุด คาร์ล วอลเกอร์ กำลังจะเข้าประเทศ ตามข้อมูลนี้ เขาจะมาโดยเครื่องบิน น่าเสียดายที่ตำรวจแทบไม่รู้ลักษณะอะไรของเขาเลย เขาเตี้ย สวมแว่น และเดินทางด้วยชื่อปลอม นักสืบอดัมไปที่สนามบิน เขากักตัวคนสี่คนที่ตรงกับคำอธิบาย มีนายลูอิส นายเรคอล นายเทรลเลอร์ และนายวิลสัน ดูคนเหล่านี้อย่างระมัดระวังและพยายามหาว่าใครคืออาชญากร คุณเรคอล นามสกุลของเขาจริงๆแล้วคือนามสกุลของอาชญากร วอลเกอร์ แต่เขียนกลับหลัง นักสืบกำลังมองหาพยานคนสำคัญ หากไม่มีพยาน เธอจะไขคดีที่ซับซ้อนไม่ได้ สิ่งเดียวที่เธอรู้คือพยานเป็นคนถนัดซ้าย ดูคนเหล่านี้ และช่วยนักสืบเลือกคนที่เธอต้องการ พนักงานเสิร์ฟ เธอถือถาดด้วยมือขวา และเสิร์ฟอาหารให้ผู้คนด้วยมือข้างซ้าย ข้างที่เธอถนัด ดูเจ้าหญิงเหล่านี้ แล้วลองคิดว่าเจ้าหญิงคนไหนเป็นเจ้าหญิงตัวปลอม เจ้าหญิงคนทางขวา มงกุฎของเจ้าหญิงทางด้านซ้ายและคนที่อยู่ตรงกลางมีแสงสะท้อน คุณจะเห็นได้ว่ามงกุฎเหล่านี้ทำมาจากโลหะล้ำค่า แต่มงกุฎของเจ้าหญิงน้ำแข็งไม่ส่งแสง มันทำมาจากพลาสติก นักธุรกิจมาถึงที่ทำงานของเขาหลังจากการเดินทางไกล เขาพบว่าเอกสารสำคัญบางอย่างหายไปจากโต๊ะทำงานของเขา เขาโทรหาตำรวจทันที และหลังจากนั้นไม่นานนักสืบก็มาถึง หลังจากสอบถามพนักงานทั้งหมด เขามีรายชื่อผู้ต้องสงสัยสามคนในนั้น มีเอมม่า นักบัญชี โซเฟีย พนักงานต้อนรับ และเจมส์ ผู้จัดการฝ่ายขาย แต่คนเหล่านี้ทั้งหมดอ้างว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในออฟฟิศของนักธุรกิจ นักสืบใช้เวลาไม่นานในการค้นหาว่าใครโกหก เอาล่ะ คุณดูออกไหม โจรคือเจมส์ ผู้หญิงทั้งสองสวมรองเท้าส้นสูงในออฟฟิศ แต่รอยเท้าบนพื้นเห็นได้ชัดว่าเป็นรอยเท้าจากรองเท้าผ้าใบ หญิงชราคนหนึ่งโทรแจ้งตำรวจ เธอบอกพวกเขาว่ามีคนแอบเข้าไปในบ้านของเธอขณะที่เธอกำลังหลับอยู่ ผู้บุกรุกเอาเงินที่เธอซ่อนอยู่ใต้ตู้กับข้าวของเธอไป หญิงชราแน่ใจว่าต้องเป็นหนึ่งในเพื่อนบ้านของเธอแน่นอน ตำรวจไปหาเพื่อนบ้านทั้งหมด แต่พวกเขาแต่ละคนอ้างว่าพวกเขาใช้เวลาทั้งวันที่บ้าน ดูบ้านของพวกเขาและพยายามคิดให้ออกว่าใครคือโจร ริกโกหก เขาไม่ได้อยู่บ้าน รถของเขาได้จอดอยู่ใกล้บ้านแล้ว หลังจากที่หิมะกองอยู่บนทางเข้าบ้าน ดูคนเหล่านี้ดีๆ หมาตัวนี้เป็นของใคร เจ้าของหมาคือคนกลาง เขาเป็นคนเดียวที่ไม่พยายามเข้าไปเล่นกับมัน คุณเดาได้ไหมว่าในภาพมีแตงโมกี่ลูก ห้าลูก กลอเรียสอบคณิตศาสตร์ไม่ผ่าน โชคดีที่อาจารย์ของเธอเป็นผู้หญิงที่เข้าอกเข้าใจ เธอเสนอข้อตกลง ถ้าเธอไขปริศนาได้สามข้อ เธอจะได้คะแนนดี แน่นอน กลอเรียตกลง ข้อแรกคือการหาคำตอบของสมการ ลองดู คุณทำแบบเดียวกันได้ไหมคำตอบคือ สองร้อยสามสิบสอง กลอเรียไม่ต้องใช้เวลามากในการหาคำตอบและพร้อมสำหรับปริศนาข้อต่อไป เธอเห็นตัวเลขหลายตัวที่สร้างขึ้นจากไม้ขีดไฟ เลขสุดท้ายควรเป็นเลขอะไร เลขตัวสุดท้ายควรเป็นเลขหนึ่ง เลขหลักต่อๆมาจำนวนของหัวไม้ขีดจะลดลงทีละหนึ่ง และในที่สุดอาจารย์ก็ให้ลูกพลูหลายลูกแก่กลอเรียใช้เพียงสามลูกเพื่อทำให้สมการนี้เป็นจริงผ่านไป สองถึงสาม นาทีกลอเรียก็หาวิธีทำได้คุณรู้ไหมว่าเธอทำอะไร เธอหมุนเก้าและได้หกหลังจากนั้นเธอหยิบลูกบอลที่มีหมายเลขสิบสาม สิบเอ็ดและหกมาและได้สามสิบความเฉลียวฉลาดของกลอเรียช่วยเธอไว้และเธอก็สอบผ่าน คุณติดอยู่ในห้องที่ไม่มีประตูหรือหน้าต่างทันใดนั้นห้องก็มีน้ำไหลเข้ามาคุณตรวจสอบทุกที่แต่ไม่พบวิธีปิดน้ำเลยคุณรู้ว่าความช่วยเหลือกำลังมาแต่ยังเหลือเวลาอีกอย่างน้อยห้านาทีก่อนที่พวกเขาจะมาถึงคุณมีเวลาเพียงสองนาทีหลังจากนั้นทั้งห้องจะถูกน้ำท่วมแน่นอนว่าคุณกลั้นหายใจสามนาทีไม่ได้คุณมีของสามอย่างแต่มีเพียงหนึ่งอย่างเท่านั้นที่จะช่วยชีวิตคุณได้คุณควรเลือกอะไรหลอดเชือกหรือถังเปล่า คุณควรเลือกถังเอาครอบหัวของคุณไว้สิ่งนี้จะสร้างช่องอากาศและคุณจะหายใจได้ สองถึงสาม นาทีจนกระทั่งความช่วยเหลือมาถึง คุณหลงทางในทะเลทรายมันมืดแล้วแต่แสงจันทร์สาดส่องไปทั่วบริเวณเมื่อถึงจุดหนึ่งคุณก็เห็นหอคอยแต่พ่อมดชั่วร้ายกำลังมองออกไปยังนอกหน้าต่างเขาบอกคุณว่า
ถ้าแกต้องการช่วยชีวิตตัวเอง ไขปริศนาของข้า แกจะต้องหาความสูงของหอคอยนี้
คุณมองไปรอบๆแต่ไม่เห็นอะไรนอกจากกิ่งไม้ร่วงหล่นหลายกิ่งนอกจากนี้ยังมีนาฬิกาข้อมือและเงาของคุณเองคุณจะใช้อะไรในการหาว่าหอคอยสูงแค่ไหน เงาของคุณจะช่วยได้คุณเปรียบเทียบความยาวของเงากับความยาวของหอคอยได้จากนั้นเนื่องจากคุณรู้ความสูงของตัวเองคุณก็จะคำนวณความสูงของหอคอยได้